สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับ มื้อนี้ใส่แว่นตานะครับ ปดปิดบังแง่ไว้ครับ กินลาบครับ มื้อนี้กินลาบ เวลาเก่าเวลาเดิมครับผม บ่มีหยัง กินข้าวต้องผ่านหน้ากล้องทุกมื้อ กิน <laughs> ผู้เดียวบ่ได้ ต้องมีกล้องมาตั้งจังซี่ ทุกมื้อครับผม ลาบก้อยดึก ก้อยดึกครับผม กับบักมะระหวานหวาน หวานที่สุด แม่เฒ่าเอามาอีกคือเก่า บ่มีหยัง ปลูกไว้หลาย อยู่บ้านนี่แหม มีทุกอย่าง มา มาครับ มา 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 พี่น้องมา มาครับ ก้อยดึกติดมัน โอ้โห เดี๋ยวขอแว่นตาขึ้นนะครับ ก้อยดึกติดมันครับผม มาครับผม มาครับ กินหมากแตงก่อน ล้างท้องก่อน งำ บักแตงยังคือส้มแต่วันนี้ มา เราขายบักแตงบูดมาให้บ่เนาะ เฮ้ย แม่เฒ่าเว้ย ฝากมา บักแตง แม่เฒ่าฝากแล้วบอก เนี่ย มะระมาให้ ต้มเห็ด ต้มหน่อไม้ หวานเจี๊ยบๆ พี่น้องเอ้ย เอา เอา มา เขา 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 บ่อยากสิพากครับผม เนื้อติดมัน เต้นตุบๆ ตอนนี้เรามีคำเดียวครับ นี่มันแก่ ถึงมา ฟ้าได้หยังกินแลงเนาะครับเนาะ มาแล้วครับเด้อ ลาบคือเก่าละ อาหารนัมเบอร์วัน คิดอย่างคิดบ่ออก บอกบ่ถูก ลาบครับ ก้อยดึกคือเก่า คำใหญ่ๆ ด้วย นี่ครับ บักแตงมันเป็นหยัง มันก็ส้มนะบ่เนี่ย
ส้มก็บ่กิน
โอ้ แซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ย คั่วเองพร้อม หอม สุดตัวนั้นนะครับ ก้อยติดมัน คำใหญ่ๆ เข้าไป พวกไส้มันสวบเฒ่าแล้วครับ มันข้ามหลายจังหวัดมาหลายมื้อแล้วอะ เริ่มอ่อนเริ่มหยังลงแล้วล่ะ เนี่ย มาถุงก็มีแล้วครับ รู้ว่าบ่ดอก เดี๋ยวถ้ามันยังอ่อนบ่ดอก บักแตงไปซื้อมาตลาดมันบ่ได้เรื่องเลย เอาละบาดนี้ ตัวขายบักแตงเน่าข่อยแล้วเนี่ย พ่อค้าแม่ค้า งามเว้ย อ้าว ส้ม มาหาจาก อันนี้มันอ่อนหมดแล้วครับ นะครับ แก่พร้อมแล้ว เม็ดแข็งแข็ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเด้อ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่ง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ อยู่ดีมีแฮงครับผม ขอบคุณครับ